หันธรรมยังปัจฉิมา Buddha วาทปาทังพนามเส
หันทธานิภิกขเวอามันตยามิโว ดูก่อนภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราขอเตือนท่านทั้งหลายว่า วยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อาปมาเทนะสัมปาเทธา ท่านทั้งหลายจงทำความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด อายังตถาคตาสปัจฉิมาวาจา นี่เป็นพระวาจามีในครั้งสุดท้ายของพระตถาคตเจ้า
หันตมยังพิจารณาสังขารังกโรมาเส
สัพเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและมิใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเรา อาทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืนอาวาสังมยามริตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้ นรณปริโยสานังเมชีวิตัง ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตังเมอนิยตัง ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยง วาตา ควรที่จะสังเวชอายังกายโย ร่างกายนี้ อาจิรัง มิได้ตั้งอยู่นานอาเปตวิญญาโน ครั้นปราศจากวิญญาณจุดโท อันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติ จากนอนทับปาทวิงซึ่งแผ่นดินกาลิงคารังอิวะ ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทัง หาประโยชน์ไม่ได้
หันตมยังปัญจอภินหปัจเจเวคณปาทังปนามาเส
ชราธัมโมหิ เรามีความแก่เป็นธรรมดา ชรังอนัตติโต ล่วงความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิ เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา พยาธิอนัตติโต ล่วงความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิ เรามีความตายเป็นธรรมดา มรณังอนัตติโต ล่วงความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราละเว้นเป็นต่างๆคือว่า พลาดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กามสโคมหิ เราเป็นผู้มีกรรมเป็นของของตน กรรมทายาโท เป็นผู้รับผลของกรรม กรรมโยนิ เป็นผู้มีกรรมเป็นกำเนิดกรรมพันธุ เป็นผู้มีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์ กรรมปฏิสรโน เป็นผู้มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสามิ จะทำกรรมอันใดไว้ กัลยาณังวาปาปะกังวา ดีหรือชั่ว ตัสสะทายาโทภวิสามิ จะเป็นผู้รับผลของกรรมนั้น เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเวคิตาปัง เราทั้งหลายพึงพิจารณาเนืองเนืองอย่างนี้แล